สวัสดีครับทุกคนเย้สวัสดีครับตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องSiiWARUเหมือนเดิมวันนี้ก็คือกลับด้อม TRINITY มาตามเรากลับด้อมแล้วเพราะว่าเขา comeback แล้วแล้วก็อันนี้อาจจะมาช้าแบบไปนิดนึงแต่ว่าก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับวันนี้ฟุกกลับด้อมมาแล้วทไวไลท์คนนี้กลับมาแล้วจ้าช่วงนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ TRINITY เลยเพราะว่าเขาก็เงียบหายกันไปประมาณนึงประมาณ2ประมาณ3ประมาณ4เหมือนกันวันนี้คือเขาก็กลับมาด้วยการ comeback เพลงใหม่เป็น 5:59 หรือว่า 5:59 นั่นเองฟุกอะฟังเพลงแล้วแต่ว่าเราพยายามไม่ฟังมากเพราะว่าเรากะจะมาทำ react ตัว MV ด้วยใช่ไหมเพลงเขาก็เป็นแบบอารมณ์แบบประมาณสบายๆฟุกว่าเขาก็ยังมาแนวเดิมๆเดี๋ยวขอไปดู MV เผื่อมันจะสร้างอรรถรสอะไรต่างๆนานาให้เราแต่ว่ารอบเนี้ยฟุกชอบการโปรโมทมากการลงรูปอะไรต่างๆนี้ของเขาก็คือดีแล้วรูปสวยมากแล้วก็เห็นแล้วแหละบางทีแบบเข้าทวิตแล้วเราก็เจอแบบมีคนแคปมาแคปนู่นแคปนี่อ่ะคือรูปที่ใช้ในการโปรโมทเนี่ยก็น่าจะเป็น mood tone เดียวกับใน MV แต่เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าเขาจะแบบโชว์ความน่ารักมี story มีการทำ styling อะไรต่างๆมากมายขนาดไหนอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์เมาท์มอยคุยกันเลยนะจ๊ะทุกคนไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนTRINITYยังไงก็อยู่ในใจเสมอนะจ๊ะไป react ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเมาท์กันตอนหลังอีกทีนึงแล้วกันนะจ๊ะไป สามเหลี่ยมอะ mood ดีมากเลยอะ
Thinking of you no matter how far we are. Girl, without you it's like a night with no stars. เริ่มคิดถึงเธอทันทีที่เธอได้ลับตา รอเธอนานกลับมา You're the only one that makes my
แล้วฉันชอบมากเวลาแบบคนแคปไปแล้วก็เอารูปลูกแมวมาเทียบอะแล้วมันเหมือนอะ
ดูไปก็แปลกดีนะแค่เพิ่งเจอจะคิดถึงเธออีกแล้วจะ5 นาทีจะกี่วันเป็นพันชั่วโมงก็คิดอีกแล้วจะอยู่ใกล้ไกลหรืออยู่ที่ไหนก็ทนไม่ไหวต้องรออีกนานเท่าไรถึงจะได้เจอเธอ
เขาเลือกสีสวย ตั้งแต่เห็นในรูปแล้ว
เปิดข้อความฤดูเก่าๆก็พอจะ
อีกนะ
มีการโชว์ไลฟ์สไตล์
ช่วยได้บ้างจะไปที่ไหนจะทำอะไรก็เห็นเธออยู่ข้างๆอิจฉาทุกที่ที่เธอไปแต่ตรงข้างฉันนั้นมันยังว่างเธอเองจะรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธอมากๆฟังเพลงนี้นะคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวแต่เวลาฉันอยู่กับใครๆก็คิดถึงเธอ
ขอโทษเสียงดังมากเลย
คิดถึงเธอ
I wait for you to come to me and fill up colors. Without you, my life is just a plain paper.
Hold me, kiss me, I need them all over มาหาสักทีได้ไหมอย่าปล่อยให้ฉันนั้นรอกัน
Looking at the sky ฉันยังคิดถึงเรื่องวันนั้นของเรา
มึงเขาตกสวรรค์กันลงมาจริงๆ
Every day
ทั้งหน้าตาทั้งเสียงมึงมันเป็นไลฟ์สไตล์เขาเนาะเหมือนใน vlog ป่ะ ใช่ไหม
Thinking of you no matter how far we are. Girl, without you it's like a night with no
แก มัน
เริ่มคิดถึงเธอทันที
ไม่รู้ดิคิดถึงมั้ง
ขอเธอนั้นกลับมาหา
ไอ้อะไรเดี๋ยวนี้คือปลื้มปิ่มอะไรร้องไห้ตลอดงง
My day. You made my day.
หล่อมากอันนี้คือลุคที่นี่ใช่ไหมกรีดตาใช่ไหม
Vanilla sky, looking at the watch showing time of 5:59.
โอ้ยฉันชอบซีนปอ เช่นะสีมันสวย
Spending time with you till you wake me I miss you already.
สีมันตัดกันดีอะ
My sunset and sunshine.
Not enough, seeing you will never be enough. Kissing you in
คือเราว่าสี่คนอะ
You are my oxygen.
คือถ้ามันแยกกันอะมันดูเป็นคนละมูดนะ แต่พอเอามารวมกันอะมันยังดูเป็นมันดูไปด้วยกันได้อะ
ฉันยังคิดถึงเรื่องวันนั้น
ไอ้เจ้าลูกพีชอะ อยากเป็นปลาทองเว้ย นี่ก็ยังมีแบบสีทไวไลท์ไงใช่ไหม ต่างๆ
Thinking of you no matter how far
ส่วนตัวชอบของปอเช่
Without you it's like a night with no star.
MV สวยมาก
เธอนั้นกลับมาหา You're the only one that makes my day. No matter how far we are, without
น่ารักมากเลย
คิดถึงเธอทันทีที่เธอนั้นลับตา
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ขอเธอนั้นกลับมา
ทำไมเขาเลือกสีสวยจัง
only one that makes my day.
แต่ของเช่อะมันตัดกันชัดไงเราเลยชอบของเช่ไม่รู้อาจจะโดดออกมาจากอันนี้ด้วยแหละ เนี่ย อุ้ยสีสวยมาก
You made my
ขนลุกเลย บ้าบอมากหล่อนมันบ้าบอมากเลยอ่ะ อ๋อเป็นหนึ่งวันของเขา เป็นงั้น เป็นงี้ไง ประมาณนั้นประมาณแบบเป็นหนึ่งวันของเขาอะไรแบบเนี้ยเนาะ ใช่ล่ะ แล้วเวลาตื่นจริงไงของเช่อะถูกไหมล่ะเอาไปเมากันดีกว่าเพลงเขาเนี่ยน่าจะเหมือนเป็นอารมณ์แบบคิดถึงทั้งวันทุกวันตลอดเวลาประมาณนั้นเราคิดว่าเขาก็น่าจะทำแบบว่าทำมาให้เราหายคิดถึงอ่ะมัน comeback มาประมาณแบบปีหนึ่งแล้วอ่ะตั้งแต่อัลบั้มแรกเนาะแล้วก็เราก็คิดถึงเราคิดว่าทไวไลท์ทุกคนคิดถึงทุกคนก็ต้องคิดถึงเพราะว่าฟุกก็คิดถึงตอนแรกอ่ะคือช่วงเนี้ยเหมือนเขาเงียบหายไปไปซุ่มทำเพลงนู่นนี่นั่นเนาะเหมือนแบบมันหายไปนิดนึงอ่ะช่วงนึงเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามา react คลิปนี้เราจะอินไหมสรุปก็คือยังอินอ่ะแล้วมันเป็น feeling ที่แบบว่า มันคิดถึงจริงๆนะมันมีความคิดถึงอยู่ในนั้นจริงๆอยู่ในเบื้องลึกเบื้องหลังเราคงเป็นทไวไลท์จริงๆ ปรบมือให้ตัวเองซะหน่อย มาพูดถึง MV กันดีกว่า คือ MV อะสวยมากฟูเห็นตั้งแต่ที่เขาเป็นรูปโปรโมทแล้วแหละ เราว่านะสวยแล้วนะ แต่ในเนี้ยสวยกว่า เพราะว่าสีมันดีมาก ด้วยแสงเงาอะไรแบบเนี้ย คือแล้วคืออันเนี้ยเหมือนเขาจะเป็นการจัด styling ถ่ายในสตูดิโออย่างเดียวใช่ไหมแต่เขาจัดสีจัดไฟเงี้ยคือสวยมาก คือแต่ละคนนะเราว่าเขาก็น่าจะเอาอิงมาจากไลฟ์สไตล์ใน vlog มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบคิดถึงรู้สึกผูกพัน ด้วยความที่เราเคยเห็นไลฟ์สไตล์แบบนี้มาแล้ว แล้วพอมันมาอยู่ใน MV อีกอะเราจะรู้สึกว่าเออนี่แหละคือตัวเขาแล้วเขาก็พยายามสื่อตัวเขาออกมา แล้วเราก็แบบเออรับรู้เราก็คิดถึงไง เพราะว่าเราก็เห็น vlog อันนั้นไปแล้วโฟก็ทำ react ไว้ด้วยต่างๆ แล้วก็กรีดอะไรไปต่างๆนานาแต่พอมาเจอนี่คือมันแบบมันดีอะแล้วด้วยการ mood tone แบบเนี้ยคือพอลองไปแยกดูใช่ไหมแต่ละคนอะสี่คนอะมันเป็นคนละสีมันเป็นคนละ mood เรารู้สึกว่าถ้ามันแยกกันอะมันมีความเป็นคนละ mood ที่ชัดเจนอยู่นะ เพราะว่าแต่ละคนเขาคนละสีกันอย่างแบบของเติร์ดอะฟุกมองเป็นแบบอารมณ์เป็น earth tone ไปเลยใช่ไหมของพี่เจมส์เนี่ยเขาก็จะคือของเขามันเป็นสีม่วง แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีสีอะไรมาตัดอ่ะมันดูเป็นสีเดียว มันจะดูเป็นโทนเดียวมากกว่าอันนั้นจะหนักไปทางโทนเดียวของแจ็คกี้จะดูเป็นมีสีที่ตัดเหมือนกัน ในความรู้สึกฟุกคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมองไปทางแบบสีชมพูพีชกับสีฟ้าใช่ไหมมันมาตัดกันแล้วก็แบบเสื้อมีสีแดงขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้ ส่วนของปอเช่เนี่ยที่ฟุกบอกว่าฟุกชอบมากที่สุดเพราะว่าสีอ่ะมันตัดแบบชัดเจนแล้วมันตัดสวยมาก ไม่รู้นะนี่คือชอบส่วนตัว มันตัดแบบชัดเจนมากมันเป็นสีแบบเย็นกับร้อนที่ชัดเจนอ่ะแล้วมันก็เรารู้สึกว่าคือทุกคนอ่ะมันสื่อสไตล์ของตัวเองออกมา ไม่ใช่แค่ styling เฉยๆอ่ะมันด้วยแบบด้วยสีด้วยอย่างของเช่อ่ะมันเป็นการตัดกันที่เรารู้สึกว่ามันเข้มอ่ะมันเข้มนะแล้วก็ของเขาซีนเขาจะมีสีแบบเป็นสีรุ้งเป็นแสงอยู่ในห้องมืดๆอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นสไตล์ของเขาของแจ็คกี้ก็ดูเป็นหวานละมุนดูแบบรักสัตว์มีแบบมีน้ำให้เราดูรู้สึกแบบเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูแบบผิวไหวนู่นนี่นั่นเป็นอารมณ์แบบไหลไปไหลมาอยู่นิ่งๆได้อะไรอย่างงี้ความจำสั้นด้วยหรือเปล่าเออก็ไม่แน่อีกนะที่เขาจะสื่อออกมาของพี่เจมส์เนี่ยเราคิดว่าเขาดูเป็นแบบว่าเราไม่แน่ใจนะว่าสีม่วงอ่ะแต่เรารู้สึกว่าสีม่วงมันเป็นสีที่ยูนิเซ็กอะเนาะมันเป็นรู้สึกว่าถึงแบบเออมันเป็นยูนิเซ็กแล้วด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เขาก็เป็นยูนิเซ็กมากนะของพี่เจมส์อะแล้วพอมันเป็นสีม่วงคือมันเป็นสีม่วงที่สวยอะไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันคือม่วงอะไรแต่ว่ามันเป็นม่วงที่สวยมากจริงๆส่วนของเติร์ดเนี่ยมันก็มีความเป็น earth tone ได้เป็น look ของเขาอะแต่คือตอนแรกที่เห็นน่ะของเติร์ดเนี่ยมันจะเป็นคล้ายกับโทนเดียวแต่มันอยู่ความที่เป็น earth tone เรารู้สึกว่ามันเป็น earth tone แต่พอหลังๆเนี่ยเหมือนมันจะเป็นเขียวกับเหลืองแบบให้เริ่มมีความตัดกันแต่พอสีอันเนี้ยเหมือนแต่ละโทนอ่ะมันก็คือแบ่งแบบชัดเจนมากอ่ะอันนี้ก็แบบเป็นโทนอ่อนเหมือนพาสเทลของแจ็คกี้เป็น earth tone เป็นของเช่เป็นแบบเป็นสีเข้มของพี่เจมเป็นแบบเป็นโทนเดียวเป็นสีม่วงอะไรเงี้ยแต่พอมารวมกันแล้วมันสวยได้ยังไงก็ไม่รู้มันคือคนเลือกโทนสี ทำ styling ต่างๆเนี่ยคือเก่งมาก อันนี้คือขอชื่นชม MV อันนี้คือเก่งมาก แต่ว่าเพลงก็คือไม่ได้มีความเป็น story อะไรต่างๆนานาใช่ไหมเหมือนเป็นแบบไลฟ์สไตล์ให้เห็นของเขา คือเราก็อินแหละ เหมือนเพลงนี้ทำมาให้เราหายคิดถึง แล้วถามว่ามันช่วยทำให้เราหายคิดถึงไหม มันทำให้เราคิดถึงหนักกว่าเดิม ดูพูดกันลิ้นพันเลยเพราะว่าคิดถึงมากอะเหมือนเขาจะมีอัลบั้มเต็มใช่ไหม ก็รอติดตามกันต่อไป รอต่างๆ ช่วงนี้เขาก็จะมีการโปรโมทเพลง มีรายการโปรโมทเพลงต่างๆ ก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆกันนะจ๊ะทั้ง 4 คนทุกคนมีผลงานอะไรแล้วก็ตามไปแล้วก็อย่าลืมไปปั่นวิว ของแท้ของดีที่ 4nologue Music เท่านั้นนะจ๊ะทุกคนขอพูดอีกนิดนึงเรื่องเพลงก็คือ ถ้าเขาตั้งใจทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คือแนวเดิม คิดถึงอะไรเดิมๆแบบนี้ไหม อันนี้คือตอบโจทย์มาก เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นแนวเดิม แนวเดิมจริงๆอ่ะด้วยการร้องทำนองอะไรเงี้ยมันดูวนเวียนของในอัลบั้มแรกอยู่อ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเขาทำให้ตอบโจทย์ว่าคุณคิดถึงพวกเขาไหมอันนี้คือคิดถึงจริงๆ มันทำให้นึกถึงมาก อาจจะเป็นการปูมาก่อนอะไรแบบนี้ต่างๆนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันน้องๆ อย่าลืมไปติดตามนู่นนี่นั่นต่างๆนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ฟุกด้วย กดกระดิ่งให้ฟุกด้วย กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คอนเทนต์หน้า อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับ TRINITY ใน by nine ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
Thinking of you no matter how far we are. 'Cause without you it's like a night with no star.